หมายถึงว่ายังไงฟังสัญญาณกับพี่เขาใช่ไหม
และหล่อมาก โอ้ขอเสียงปรบมือให้กับจิตแล้วก็ปาล์มเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อยค่ะ
ครับผมในลำดับถัดไปนะครับ ขอกราบเรียนเชิญนายสุนทรประทุมทอง อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านเป็นประธานในพิธีให้เกียรติคล้องพวงมาลัยและกล่าวอวยพรแก่คู่บ่าวสาวขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียน พ่อแม่ฝ่ายเจ้าบ่าว พ่อแม่ฝ่ายเจ้าสาว ท่าน อดีตกำนันหลายๆท่านตรงนี้นะครับอาจารย์สืบสกุล ท่านแขกผู้มีเกียรติ ครับก็วันนี้เป็นวันดีนะครับผมก็มีงานแต่งงานที่หาดใหญ่ แต่ว่าก็ต้องรีบมานี่ก่อนนะครับเดี๋ยวก็กลับไปที่โน่นนะครับเพราะว่า พ่อ เจ้าสาวนะครับถ้าพูดถึงเป็นผู้ที่ดูแลผม เมื่อปี 41 ถึงปี 43 ผมเคยเป็นนายอำเภอสิงหนคร พ่อเจ้าสาวเนี่ยอยู่กับผมที่บ้านพัก หุงข้าวให้กินเกือบทุกวันนั่นแหละครับคือถือว่าเป็นผู้ดูแลเลยก็ต้องรีบมาตรงนี้นะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับตามที่ผมบอกไปแล้วนะครับเป็นวันที่ รอคอย ของพ่อแม่ทั้งสองฝ่าย นะครับพวกเราแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับเรามาแสดงความยินดี กับพ่อแม่ของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวและก็หลานทั้งสองนะครับ คนที่ดีใจวันนี้นะครับ ผมว่านอกจากเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็ที่ดีใจที่สุดก็คือพ่อแม่ทั้งสองฝ่าย นะครับ ก็เลี้ยงลูกมาให้ลูกได้เรียนหนังสือ นะครับเรียนหนังสือจบมีงานทำก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่ลูกจะมีครอบครัว วันนี้ถือว่าขั้นตอนของชีวิตที่เลี้ยงลูกมาครบทั้ง3ขั้นตอนนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปล่อยนะครับก็ต้องดูแลกันเพราะว่า สังคมไทยเป็นสังคมที่เราดูแลครอบครัวกันมา หลายชั้นนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จในการ เลี้ยงดูลูกนะครับเพราะฉะนั้นในนามของแขกผู้มีเกียรติก็แสดงความยินดีกับ พ่อแม่ของฝ่ายเจ้าบ่าวพ่อแม่ของฝ่ายเจ้าสาวในวันนี้นะครับ ครับสำหรับหลานทั้งสองนะครับเมื่อกี้ดู วิดีทัศน์เจ้าบ่าวขึ้นนะครับนอกจากรักแล้วที่ตะโกนเมื่อกี้ต้องมีความอดทนนะลูกนะ ชีวิตครอบครัวมันต้องอดทนมากๆจริงๆเลยลูกนะครับลุงไปแต่งงานมา40 ปีแล้ว ต้องรู้ว่าชีวิตครอบครัวเนี่ยมันต้องอดทนมาก แต่เหนือความอดทนนะลูกนะต้องให้อภัยกัน ถ้าเราต่างคนต่างแข็งไม่รู้จักให้อภัยกันนะครับชีวิตครอบครัวจะไม่ราบรื่นนะครับ เมื่อกี้เจ้าบ่าวตะโกนแล้วนะครับเรื่องความรักลุงไม่ต้องพูด แต่ว่าอดทนและอภัย ลูกต้องจำไว้นะครับชีวิตครอบครัวตรงนี้นะครับเราดูพ่อแม่ของเรานะครับเขาอดทนกันมาได้นะครับทั้งพ่อแม่ของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะครับให้เลียนแบบพ่อแม่ของเรามานะครับเราก็เอาตัวอย่างว่าเขาครองรักครองเรือนกันได้อย่างไรที่ได้พาเรามาจนถึงวันนี้นะครับต้องขอฝากหลานทั้งสองนะครับว่าหนึ่ง เรารักกันเมื่อกี้เจ้าบ่าวตะโกนแล้วโอเคนะครับอดทน แล้วก็ให้อภัยชีวิตครอบครัวของเราจะสมบูรณ์นะครับ ครับก็ในนามของ พ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับ ก็ขออวยพรนะครับ ให้ลูกทั้งสองเนี่ยจงประสบความสำเร็จแล้วก็ถือปฏิบัติตามที่ลุงได้อวยพรไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ